อ่ะช่วงที่สองนะครับของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้วันศุกร์นะศุกร์ที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเราเจอกันจริงๆเจอตั้งแต่สิบโมงแล้วนะสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับกับผมณัฐพงศ์นะครับ เอ่อดูข่าวซะหน่อยนะครับทางการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.เขาจัดกิจกรรมพิเศษยกเว้นค่าโดยสารรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ทั้งสี่สายนะครับคือสายสีม่วงสายสีน้ำเงินสายสีเหลืองแล้วก็สายสีชมพูนะครับสำหรับคุณแม่ที่เดินทางพร้อมกับคุณลูกนะฮะในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียงคุณแม่เนี่ยแสดงตัวที่ห้องออกบัตรโดยสารเพื่อรับคูปองหรือว่าบัตรโดยสารรถไฟฟ้าฟรีนะฮะได้ทุกสถานีนะตลอดระยะเวลา การเปิดให้บริการนะครับแต่ว่าคุณลูกอันนี้ชำระค่าโดยสารตามปกตินะครับเขาให้เฉพาะคุณแม่นะครับ ส่วนการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเขาจะยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษของทางพิเศษรวมสามสายทางนะครับ มีทางพิเศษเฉลิมมหานครจำนวนยี่สิบเอ็ดด่านแล้วก็ทางพิเศษศรีรัตน์จำนวนสามสิบสองด่านนะครับทางพิเศษอุดรรัตยาจำนวนสิบด่านนะครับ ในวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง น.นะจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานะก็คือ คืนเที่ยงคืนหนึ่งนาทีของคืนวันที่สิบเอ็ดพูดง่ายๆจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาของคืนวันที่สิบสองนะก็คือสิบสองสิงหาเต็มวันเลย ส่วนทางธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย Exim Bank ครับเขารายงานผลการดำเนินงานณสิ้นไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวงเงินอนุมัติสินเชื่อใหม่นะ สองหมื่นแปดพันสามสิบสาม ล้านบาทและสินเชื่อคงค้างรวมถึงภาระผูกพันเนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน สี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในจำนวนนี้เนี่ยเป็นสินเชื่อคงค้างแล้วก็ภาระผูกพันเพื่อการลงทุน หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับคิดเป็นสัดส่วนก็คือ เจ็ดสิบสามจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวมทั้งหมดโดยเป็นสินเชื่อคงค้างและภาระผูกพันในโครงการระหว่างประเทศนะครับ สี่หมื่นสองพันสามร้อยสิบสาม ล้านบาทแล้วก็มีสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า เอ็น พี แอล นะครับ เอ่อ หกพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทคิดเป็น เอ็น พี แอล ratio อยู่ที่ สามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ และมีค่าเผื่อผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ Expected Credit Loss เนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หกร้อยเจ็ด ล้านบาทนะครับซึ่งอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งนะคิดเป็นอัตรา ส่วนสำหรับค่าเผื่อผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นต่อสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ย Coverage Ratio เนี่ย สอง อยหกสิบเก้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เพิ่มเปราะเกราะในการป้องกันความเสี่ยงที่สูงขึ้นนะจากเศรษฐกิจโลกนะที่เข้าสู่ภาวะถดถอยก็ส่งผลให้ทาง Exim Bank ครับมีกำไรสุทธิ หกร้อยหกสิบสาม ล้านบาทนะครับสูงขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง สองร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเมื่อวานนี้ครับดอกเตอร์รักวรกิจ โภคาธรนะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือว่าแบมเขาลงนามบันทึก ข้อตกลงความร่วมมือทางธุรกิจนะครับหรือว่า เอ็ม โอ ยู กับบริษัทบางกอก Asset Intergroup จำกัดมหาชนนะ บี เค เอ นะแล้วก็รวมไปถึงธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชนนะครับเพื่อจะพลิก ทรัพย์ที่ร้าง ให้เป็นทรัพย์ที่สร้างกำไรนะเป็นการขยายความร่วมมือในการพัฒนาแล้วก็การบริหารจัดการ ทรัพย์สินรอการขายหรือว่า เอ็น พี เอ นะฮะให้เกิดมูลค่าเพิ่มและเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้แก่พันธมิตรที่เข้าร่วมโครงการซึ่งเกิดขึ้นจากเป้าหมายในการร่วมกันในการพัฒนาแล้วก็ยกระดับศักยภาพของทรัพย์ที่ทางแบมเนี่ยถือครองนะครับเพื่อพลิกทรัพย์ที่ร้างให้เป็นทรัพย์ที่สร้างกำไร ให้สามารถกลับเข้าสู่ตลาดในรูปแบบที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ซื้อโดยเฉพาะในกลุ่มของตลาดระดับกลางถึงบนนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของทางแบมเขานะครับก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันส่วนคำถามของเราในวันนี้นะก็ง่ายๆเหมือนเช่นเคยนะครับเป็นกระเป๋า เอ่อเดินทางใบใหญ่พับได้จากทางธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับที่จะมอบให้คุณผู้ฟังร่วมสนุกนะครับคำถามคือธนาคารออมสินเนี่ย เขาเชิญชวนออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้าเดือนและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทคำถามก็คือฝากเพิ่มครั้งละเท่าไหร่นะครับไปร่วมตอบคำถามกันใน Facebook Live ในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านใน YouTube เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับส่วนช่วงเก็บตกเศรษฐกิจวันนี้วันศุกร์ก็เอาแบบสบายๆแล้วเป็นลองวีคเอนด์ด้วยนะจะพาไปเที่ยวซะหน่อยเขามีแหล่งท่องเที่ยวใหม่สำหรับการดูดาวแห่งประเทศไทย สิบหก แห่งนะฮะไม่ใช่น้อยๆนะครับสิบหกแห่งนะเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับที่ไหนอย่างไรบ้างแล้วมันดูแล้วมันเพลินขนาดไหนเดี๋ยวคุยกับรักษาการผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับ คุณศุภฤกษ์ คฤหานนท์นะฮะสวัสดีครับคุณศุภฤกษ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมเอ่อเห็นทาง สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินี่บอกว่าเนี่ยประกาศแหล่งแหล่งดูดาวแห่งใหม่แล้วฮะของเมืองไทยสิบหกแห่งประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยครับ
ครับผมก็ปีนี้เป็นเอ่อต้องบอกว่าเราเราทำมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับก็ห้า
ครับ
ห้าปีก็ปีปีเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วนะครับก็เอ่อปีนี้เนี่ยนะครับที่มีจำนวนพื้นที่ที่เขาส่งมาเอ่อขอขึ้นทะเบียนเนี่ยนะครับจริงๆมีประมาณอยู่สามสิบกว่าแห่งแต่ผ่าน แค่เพียงสิบหกแห่ง
อืมอืม
นะครับ ถ้ารวมตั้งแต่ที่เราเริ่มโครงการเนี่ยตอนนี้ไทยเรามีพื้นที่ที่เป็นเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดเนี่ย
ครับ
หกสิบสี่แห่งทั่วประเทศแล้วนะครับ
โอ้ มัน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 คือยังไงเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดไอ้หกสิบสี่แห่งทั่วประเทศเนี่ยแล้วมันกระจายที่ไหนยังไงมีไหมฮะลองลองให้อธิบายให้ฟังหน่อยฮะ
ครับเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดที่ทางสถาบันเรา ดำเนินโครงการขึ้นมาเนี่ยนะครับเราแบ่งเป็นสี่ประเภทด้วยกันนะครับอย่างเช่นประเภทแรกก็คืออุทยานท้องฟ้ามืดก็คือเป็นอุทยานแห่งชาติต่างๆเนี่ยนะครับทีนี้จะมีอุทยานแห่งชาติที่ไหนบ้างเนี่ยนะครับก็
ครับ อืม
ต้องดูว่าพื้นที่ไหนมีความเหมาะสมนะครับแล้วก็ประเภทที่สองเนี่ยก็คือ ชุมชนนะครับก็จะมีแหล่งชุมชนที่เขาร่วมกันทั้งชุมชนเลยอันนี้จะเป็นประเภทแบบเป็นเน้นเรื่องของพื้นที่กว้างนะครับเอารถบ้านไปจอดได้อย่างเช่นอ่างเก็บน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันที่สามเนี่ยใครที่เอ่อแบบไม่มีอ
อืม
c เซสซอรี่อะไรเงี้ยไม่มีเต็นท์ไม่มีอะไรแต่อยากจะไปนอนดูดาวเนี่ย
อืม
แนะนำเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเลยก็จะเป็นพวก พื้นที่ส่วนบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทต่างๆเนี่ยนะครับที่เขาเข้าร่วมนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่สุดท้ายเนี่ย
อืม
ก็ใกล้หน่อยก็คือพื้นที่ชานเมืองยกตัวอย่างเช่น ศูนย์การเรียนรู้ที่ไหนบ้างนะครับที่อยู่อยู่ชานเมืองอยู่ใกล้ๆในเมืองนี่แหละนะครับที่เขาจะเข้าร่วมดังนั้นเนี่ย ทั้งสี่ประเภทเนี่ยนะครับคือถ้าใครแบบในช่วงหน้าหนาวอะไรเงี้ยเราอยากจะไปเรียนรู้ดูดาวกันเนี่ย
ครับ
ก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของสถาบันนะครับพิมพ์ว่า Dark Sky นะครับ D A R K S K Y นะครับ dot N A R I T dot O R dot T H เนี่ยก็จะมีข้อมูลนะครับของ เขตพื้นที่อนุรักษ์ท้องฟ้ามืดทั่วประเทศเลยว่ามีไหนบ้างทีนี้ที่ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยร่วมกับทั้งทั้งทั้งสี่ประเภทเนี่ยนะครับก็คือว่า
ครับ
บางทีเราไปอุทยานบางอุทยานเนาะ
อืม
อุทยานนั้นถ้าเขายังไม่ได้บริหารจัดการพื้นที่อ่ะมันอาจจะมีแสงไฟลุกล้ำขึ้นมาอาจจะมีพื้นที่ที่อาจจะไม่เหมาะในการดูดาวแต่การที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าอันนี้เราเราเราร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเรากำหนดมาตรฐานนะครับ ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความมืดท้องฟ้าคุณไปเนี่ย ท้องฟ้ามืดแน่นอนเห็นดาวสวยแน่นะครับพื้นที่สังเกตการณ์นี่ต้องต้องโล่งนะครับไม่มี
อืมอืม
สิ่ง บดบังใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ พื้นที่นั้นก็จะมีการบริหารจัดการแสงสว่างนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกวิทยากรอุปกรณ์สังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์และที่สำคัญก็คือเส้นทางการเข้าถึงพื้นที่ก็เข้าถึงได้สะดวกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้า
อืมอืม
ไปตามสี่พื้นที่นี่แหละนะครับชอบแบบไหนเนี่ยก็ไปได้เลยนะครับถ้าจะเอามืดจัดๆแนะนำไปอุทยานนะครับ
อืม
ถ้ามีใครมีรถบ้านอยากไปกางเต็นท์ไปเขตชุมชนอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดนะครับแต่ถ้าใครอยากจะขับรถเก๋งไป
ครับ อืม
นะครับไปสบายๆเลยแต่มี รีสอร์ทโรงแรมเขาจัดเตรียมต่างๆไว้ให้ก็ไปพื้นที่ส่วนบุคคลครับนะประมาณนั้น
ครับอ่าอ่า อ่ะที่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 เราประกาศใหม่เนี่ยเนี่ยล่าสุดสิบหกแห่งเนี่ยเอ่อมีมีมีที่ไหนยังไงบ้างฮะแล้วก็มีตรงไหนที่ที่จะแนะนำให้ไปเผื่อเผื่อเผื่อใครสนใจช่วงเวลาด้วยเอ่อช่วงเวลาตรงไหนที่มันเหมาะสมกับการไปชมดาวเนี่ย
ถ้าเป็น หน้าหนาวนี้นะครับต้องบอกว่าหนาวนี้ไปได้ทุกที่เลยที่ที่เป็นเขตท้องฟ้าท้องฟ้ามืดแต่ถ้าเป็นอุทยานปีนี้ล่าสุดเนี่ยที่เขา ได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ครับ อืมอืม
มีเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐานที่มุกดาหารด้วยนะครับ
ครับ
มีภูสวนทรายจังหวัดเลยอุทยานแม่ปิงอันนี้มืดมากๆนะครับที่จังหวัดลำพูนนะครับแต่ว่า
อืม
อันนึงเนี่ยนะครับที่เพิ่ง
ยังไปไม่ได้
ขึ้น ยังไปไม่ได้นะก็คือที่เขาพระวิหารที่ศรีสะเกษเพิ่งได้รับการขึ้นทะเบียนโอ้ก็เจอสถานการณ์
เออ
ก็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 รอกันสักนิดนึงนะครับแต่ผมผมแต่ที่แต่ที่เขาพระวิหารเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
เอ่อเจ้าที่เราเราไป survey เนี่ยโหท้องฟ้าเนี่ยมืดมากเพราะมันอยู่ติดชายแดนนะครับดังนั้นน่ะ
อืมอืมแล้วตรงนั้นไม่ค่อยมีแสงไฟแสงไฟน้อย
ซึ่งแสงไฟแทบ ถูกต้องนะครับสวยมากนะครับแต่ก็รอสถานการณ์เขาคลี่คลายหน่อยนะครับถ้าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเนี่ยก็จะเป็นตามโรงแรมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นที่โกลเด้นคลิฟที่ที่ตราดนะครับดาราคุยซีนนะใครใครอยู่ภูเก็ตนะครับบางทีไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภูเก็ตเขามีหอดูดาวอยู่นะครับที่ดาราคุยซีนภูเก็ตไปไปรับประทานอาหาร
อ่า ครับ อืม
แนวฟิวชั่นอะไรนี้ด้วยนะครับหรือว่าจะไปที่โคราช
ครับ
ฟาวเทนรีสอร์ทบ้านไร่นายเขียวขอนแก่นนะครับ
อืม
คือ ไม่ว่าจะเป็นที่พิษณุโลกก็วนธารานะครับตากก็เป็นสวนป่าแม่ลำเมาแล้วก็ขึ้นมาเหนืออีกก็เป็นสวนแม่ฟ้าหลวงครับที่ได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับ
อ๋อส่วนแม่ฟ้าหลวงดอยตุงเนี่ยนะ
ใช่ครับสวยเลยนะครับก็ขึ้นแต่ว่าเส้นทางการขึ้นไม่ได้ลำบากเลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับแล้วก็มีที่พักมีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับบางบางคนอาจจะไม่ไม่ไม่เคยทราบว่าที่สวนแม่ฟ้าหลวงเนี่ยเขามีโรงแรมด้วยนะครับตรงนั้นนะมีมีเป็นโครงการพัฒนาโดยตุงมีโรงแรมในพื้นที่
เออ ครับ ใช่ใช่
dark sky แล้วก็ ในเวลากลางคืนเนี่ยถ้าถ้าเดินไปดูตรงตรงลานที่เราไปดูกลางวันเนี่ยนะครับกลางคืนก็จะมืดมากนะครับก็
อ๋อ ไม่แต่ไอแต่ว่าผมเนี่ยผมผมผมไปสวนแม่ฟ้าหลวงหลายทีนะแต่ก็ไม่เคยรู้นะว่าว่าว่ากลางคืนมันเข้าเข้าถ้าคนจะเข้ากลางคืนเข้าได้เหรอฮะหรือว่าต้องพักใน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 ส่วนที่พักของเขา
อ่า ต้องเข้าพักในส่วนที่พักของเขาครับเพราะว่าโดยปกติสวนแม่ฟ้าหลวงเขาก็กลางคืนเขาจะปิดนี่แหละนะครับว่าตอนนี้พอ
ใช่
เข้ามาร่วมโครงการนะครับก็จะสามารถที่จะไปติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ว่าเราต้องการที่จะ
ครับ
มา
มาดูดาว
ดูดาวตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้ความอนุเคราะห์ต่างๆนะครับแล้วก็พาไปยังพื้นที่
อ๋ออ่าอ่า
ไปไปประสานงานตรงนั้นได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาขึ้นทะเบียนละ
อ่าอ่าอ่าเพราะว่าไปหลายรอบก็คือไม่เคยรู้เลยว่า <laughs> ว่าสามารถมามาดูดาวได้แต่ว่านี่เพิ่งคือพูดง่ายๆก็คือเพิ่งเพิ่งเพิ่งมีการกำหนดเป็นเขตพื้นที่สำหรับการอนุรักษ์ไอ้ Dark Sky in Thailand เนี่ยนะอันเนี้ยแล้วก็จะเข้าไปดูได้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับเพราะว่าเป็นต้องถือว่าโครงการนี้นะครับก็ใครที่เข้าร่วมเนี่ยก็ จะถูกระบุเข้าไปนะครับในฐานข้อมูลของแหล่งการท่องเที่ยวในยามค่ำคืนนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
ของประเทศไทยนะครับอันเนี้ยแต่นั้นเนี่ยเมื่อก่อนเราอาจจะพอ ยังไม่ได้เข้าโครงการก็ยังไม่ได้มีการบริหารจัดการเรื่องแสงไฟอาจจะมีแสงไฟนู่นนั่นนี่เข้ามาแต่ตอนนี้ดำเนินการแล้วนะครับแล้วก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปใช้บริการได้
ครับ ครับ อ่าแล้วก็มี ครับมีที่ชานเมืองอีกสองที่ใช่ไหมที่ไอ้โคชอาณาจักรของสุรินทร์แล้วก็ที่สวนวลัยรุกขเวชอันนี้อยู่ที่มหาสารคามถูกไหมฮะ
ใช่ครับที่สวน วลัยลักษณ์รุกขเวชเนี่ยนะครับพื้นที่นี้สวยนะครับสวยมากเลยนะครับที่ของมหาลัยมหาสารคามมีการบริหารจัดการพื้นที่ดีมากๆเลยนะครับที่เป็นของเขตพื้นที่ของมหาลัยนะครับใครอยู่
ครับ อ่า
ใกล้ๆกับมหาสารคามเนี่ยลองลองไปดูนะครับอันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจเลยของปีนี้นะครับที่ได้รับขึ้นทะเบียนครับ
ครับ ครับเมื่อกี้ที่ผมถามผู้ช่วยเนี่ยเห็นผู้ช่วยบอกว่าอ่ะเอ่อช่วงที่เหมาะอ่ะช่วงที่สวยเนี่ยพูดง่ายๆก็คือมันต้องหมดฝนไปก่อนให้เมฆมันหายไปก่อนมันก็คือหน้าหนาวถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
มัน คือคนที่จะไปดูนี่มันต้องกลุ่มน้อยจริงๆนะมันไม่ใช่กลุ่มใหญ่นะความโรแมนติกของการดูดาวมันอยู่ตรงไหน
จริงๆเวลาเรา มีหลายคนนะครับที่ เราก้มหน้าทำงานอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยนะครับเราแทบบางคนอาจจะไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าท้องฟ้ามันมีการเคลื่อนที่
ครับ ครับ
ดวงดาวมันมีกลุ่มดาวอย่างไรนะครับแล้ว ความพิเศษของการที่เราไปยังพื้นที่ดาร์กสกายเนี่ยเราจะเห็นอะไรในพื้นที่มืดๆบ้างเช่น
อืม
สักครั้งหนึ่งเคยเคยเห็นมองมองทางช้างเผือกด้วยตาเปล่าหรือยังนะนะครับ
อืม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 
ได้เรียนรู้กลุ่มดาวที่นักดาราศาสตร์เราเราดูกันว่าใช้ในการระบุกลุ่มดาวสิบสองราศีรู้จักไหมรู้อยู่ราศีไหนนะครับแล้วเราใช้กลุ่มดาวในการนำทางอย่างไรแล้วไอ้กลุ่มดาวเรียงเด่นเหล่านั้นเนี่ยนะครับ ในบริเวณของแต่ละกลุ่มดาวมีวัตถุท้องฟ้า ที่น่าสนใจเมื่อเราดูผ่านอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องโทรทัศน์หรือกล้องสองตาเนี่ยนะครับ
เออ
เราอาจจะได้เห็นกาแล็กซี่เพื่อนบ้านของเราได้เห็นเนบิวลาได้เห็นกระจุกดาวต่างๆเนี่ยนะครับ ดังนั้นเขาเรียกว่าได้เห็นวัตถุท้องฟ้าเต็มเอ่อเต็มไปหมดเลยสำหรับพื้นที่อนุรักษ์ท้องฟ้ารวมทั้งในช่วงที่เรามีดาวเคราะห์ปรากฏมาหลายๆดวงเนี่ยนะครับเราสามารถสังเกตเห็นวงแหวนดาวเสาร์เห็นดวงจันทร์บริวารของดาวพฤหัสบดีหรือโอกาสดีเนี่ยเวลาที่ดาวอังคารมาเข้าใกล้โลกเนี่ยเราจะเห็นขั้วน้ำแข็งขาวๆบนดาวอังคารได้ด้วยนะครับ
เออ เออเออแต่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 ในสิบหกแห่งนี้เขามีเหรอฮะมีหอดูดาวให้หรือว่ามีกล้องส่องกล้องส่องทางไกลอะไรดูให้เหรอฮะมีเหรอ
จะมีอุปกรณ์แล้วก็มีวิทยากรคอยแนะนำบรรยายให้ครับ
อ๋อมีนะมีนะมีนะ
ซึ่ง ใช่ครับแต่ที่เขาจะมีมีวิทยากรคอยแนะนำบรรยายให้นะครับเป็นความรู้พื้นฐานทางด้านดาราศาสตร์นะครับดังนั้นเนี่ย
อ๋อ
บางทีเรามีสมาร์ทโฟนอยู่นี้นะครับถ่ายโหมดเป็นเป็น night mode ที่เป็น
ในโหมด
long long exposure เนี่ยนะครับก็คือเนี่ย
ครับ
โอ้ถ้าถ้ามีคนแนะนำตำแหน่งก็คือดูดาวเนี่ยมันต้องรู้ว่าตำแหน่งไหนมีอะไรอะไรเงี้ยนะครับอ่าเขาก็ชี้ชวนไปก็ลองกดถ่ายดูนะครับกดขาตั้งกล้องเนี่ยนะครับสักสามสิบวิยี่สิบวิเนี่ยรับรองเลยเราจะเห็นโอ้มันมีดาวมันมี
ครับ
background พื้นหลังที่เต็มไปด้วยดาวฤกษ์เต็มไปหมดเลยนะครับ
เออเออเออ คือตอนแรกผมจะถามผู้ช่วยก่อนเลยว่า <laughs> ถ้าผมจะอยากจะไปดูดาวจริงๆเนี่ยมีสถานที่ในใจแล้วเนี่ยเอาใกล้เอาใกล้ๆบ้านนะผมเป็นคนต่างจังหวัดผมเป็นคนเพชรบูรณ์นะก็คือถ้าใกล้บ้านผมเนี่ยก็มีที่พิษณุโลกแหละเห็นชัดๆหรือไม่ก็อาจจะเป็นที่ชัยภูมิเนี่ยนะเออ <laughs> ผมสงสัยต้องไปท้องฟ้าจำลองก่อนไปศึกษาก่อนอย่างนี้หรือเปล่า
จริงๆเนี่ยเอ่อมันมีความพิเศษแตกต่างกัน
ครับ
ท้องฟ้าจำลองเป็นการจำลองการเคลื่อนที่ของทรงกลมท้องฟ้าสามารถเปิดพิกัดดวงดาวแสดงภาพในจินตนาการได้
อืม
เราจำลองให้ดูก่อนนะครับพอเราจำลองเห็นแล้วตั้งแต่การเคลื่อนที่ท้องฟ้าในช่วงเวลาแบบสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราเข้าท้องฟ้าจำลองเห็นการขึ้นตกของ ดวงดาวแล้วอ่านพอเข้าใจความรู้พื้นฐานเบื้องต้นแล้วพอเราไปดูดาวจริงเนี่ยนะครับก็จะอีกบรรยากาศหนึ่งความสวยมันต่างกัน
อืม
ท้องฟ้าจริงมันสวยกว่าท้องฟ้าจำลองอยู่แล้วนะครับ
อืมอืมอืม
ดังนั้นในการไปดูท้องฟ้าจำลองก็เหมือนกับการไป เพิ่มเติมความรู้ก่อนนะครับไปทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถามว่าจำเป็นต้องถึงขั้นต้องเข้าท้องฟ้าจำลองไหมเรามีมือถือนะครับแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันนะครับของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ยก็ได้ชื่อว่านภานะครับ เอ็น เอ พี เอ นภา Star Map นะครับก็ดาวน์โหลดเป็นเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เนี่ยนะครับก็เป็นแอปที่เวลาเรายกมือถือขึ้นไปเทียบกับท้องฟ้าเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าอ๋อไอ้กลุ่มดาวเนี่ย มันมันมันคือดาวอะไรมันมีกลุ่มดาวอะไรบ้างกลุ่มดาวนี้ชื่ออะไรแล้วตรงนั้นมันมีถ้าซูมเข้าไปเนี่ยจะมีวัตถุท้องฟ้าหรือว่าที่เรียกว่า Deep Sky Object เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็ใช้
อืม
แอปพลิเคชันเนี่ยควบคู่กับการที่เราจะไปเรียนรู้ดูดาวก็ได้นะครับ
อืมจะเจอ
นะ
ยู เอฟ โอ ไหมฮะ
ยู เอฟ โอ เนี่ยนะครับก็คือ Unidentified Flying Object เนี่ยนะก็คือวัตถุบินนะครับที่
เออ
ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรจริงๆไม่เคยเจอที่มันเป็นแบบนั้นตอนถามว่าเจอไหม
ไม่ใช่เจอ
เราอาจจะบอกว่าเคยเจอแต่พอเจอเสร็จเราก็ไปดูว่าไอ้วัตถุนั่นที่ที่เราสันนิษฐานว่ามันเป็นวัตถุบินที่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยหรือ
เออ
ยู เอฟ โอ เนี่ยมันคืออะไรสุดท้ายอ๋ออันนี้มันเป็นพวกขยะอวกาศนะท่อส่งจรวดนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าไอ้พวก ดาวเทียมก็ดีสถานีอวกาศ ไอ เอส เอส หรือเทียนกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยนะครับโคจรรอบโลกสิบกว่ารอบเลยนะครับสิบกว่ารอบแล้วก็มีโอกาสที่จะมองเห็นได้หรือบางทีเราเห็นเหมือนเป็นกลุ่มเลยนะครับเป็นกลุ่มแสงเนี่ย
เออเออ
เรียงต่อกันเลยบางคนโอ้นี่กองทัพ ยู เอฟ โอ หรือเปล่ากองทัพจานบินหรือเปล่า <laughs> มันจริงๆมันคือดาวเทียมของ Starlink อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถมันมีพิกัดซึ่งมันมีเดี๋ยวนี้มันมีแอปพลิเคชันนะครับแต่แอปพลิเคชันน่ะที่ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยบางครั้งมันก็จะไม่ได้ครอบคลุม
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับสำหรับ วัตถุเหล่านี้แต่อย่างไรก็ตามนะ ดูก็รู้แล้วว่าอ๋ออันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าถามเราว่าเราเคยเจอมนุษย์ต่างดาวไหมเราไม่เคยเจอแต่ถ้าถามว่าเราเชื่อว่ามีไหมอ่ะเราเชื่อว่ามีเพราะว่าเราดูเรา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 ดูจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับว่า
อ่า ครับ
โลกเราก็เป็นดาวเคราะห์
โลกโลกเรายังมีเลยอ่ะ
ใช่ไหม
แล้วมันมีอีกตั้งเยอะตั้งแยะที่มันเป็นดาวเคราะห์ดาวฤกษ์ดาวอะไรพวกอย่างเงี้ยอืม
แต่โลกเรายังมี ใช่ครับก็เหมือนเรามีดาวฤกษ์ดวงหนึ่งคือดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับแล้วก็มีดาวเคราะห์โคจรรอบอยู่แปดดวงแล้วก็มี
ครับ
โลกเนี่ยอยู่ที่เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ระยะห่างจากดวงอาทิตย์เนี่ยเหมาะสมไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปแล้วก็
ครับ
ดันมีน้ำอีกเป็นองค์ประกอบ
อืมอืม
อ่ามันก็ก่อกำเนิดสิ่งมีชีวิตได้ทีนี้ก็ไปเจอนะฮะแล้วนักดาราศาสตร์เราก็ไปไปค้นพบว่า ไอ้ดาวฤกษ์ที่เราเห็นบนท้องฟ้าเนี่ยมันมีดาวเคราะห์โคจรรอบเหมือนกันเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มีดาวเคราะห์บางดวงที่มีลักษณะคล้ายโลกก็คือมีอุณหภูมิที่เหมาะสม
ครับ เออ ครับ
ที่น้ำอยู่ในสถานะของเหลว
ครับ
เราก็สันนิษฐานว่า มันน่าจะมีนะอ่า
อืมอืมอืมแต่จริงๆ
แต่เรายังไม่เจอนะครับเรายังไม่เจอ
เข้าใจเข้าใจแต่จริงๆผมเชื่ออย่างนี้นะว่าท่านท่านผู้ช่วยว่าจริงๆสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นเขาอาจจะไม่ได้ใช้น้ำก็ได้นะ อันนี้เราคิดจากพื้นฐานของเราเองนะว่าเราใช้น้ำถูกไหมฮะ
ก็เป็นไปได้ ครับ ครับ
เราก็เลยมุ่งเป้าแต่อย่างนั้นนะแต่อย่างอื่นเขาอาจจะไม่ได้ใช้น้ำนะเขาอาจจะใช้เป็นอะไรล่ะเป็นไฮโดรเจนอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องผ่านการสังเคราะห์แต่ว่าเขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้
ครับ
เป็นไปได้ไหม
มันเป็นไปได้หมดเลยครับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ที่คือเราเรายกตัวอย่างเช่นนะครับ
ครับเดี๋ยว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 
มีสิ่งมีชีวิตที่มันอยู่อยู่ในสภาวะแบบสุดขั้วเลยมันอยู่ได้
เออมันก็นะมีนะมีนะไอไอหมีคนหมีหมีอดทนอะไรน่ะแต่พอแต่ผู้ช่วยผม
น้ำมีน้ำครับ
ผมคุยต่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้ามาคุยใหม่ได้ไหม
ได้ครับได้
นะนะนะขอบพระคุณนะครับครับสวัสดีครับ
ครับ
เวลาหมดจริงๆครับวันจันทร์กลับมาเจอกันใหม่ครับผมณัฐพงษ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ